สำหรับใครที่ต้องการเติม Arena Breakout ผมขอแนะนำร้าน Gas Top Up ถูกรวดเร็วปลอดภัยใช้เพียงเลข ยู ไอ ดี และชื่อตัวละคร การันตีด้วยผู้ใช้มากกว่า สองแสน คน เปิดบริการมามากกว่า สี่ ปี และจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย สนใจแอดไลน์เพื่อใช้บริการได้ที่ แอท แก๊สท็อปอัพ อย่าลืมแอดด้วยนะ ถูกสะดวกคุ้มปลอดภัยไร้ refund คิดจะเติมเกมคิดถึง Gas Top Up ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับคุณดู บุยบุย
ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผม Mix Survey กันอีกแล้วนะครับทุกคนหลายคนก็น่าจะเห็นไปแล้วนะครับในต้นคลิปก็ skin ที่เข้ามาใหม่นะครับก็คือ skin ไผ่เหมันนั่นเองนะครับทุกคนก็เป็น skin ที่โคตรสวยโคตรเท่นะครับทุกคนมีทั้งมีดมีทั้ง skin ในและก็หมวกหกเซตหกทั้งเซตเลยนะครับก็มีทั้งไผ่ทองและก็ไผ่ลู่ลมนะครับทุกคนเออไผ่ลมเออไม่ใช่ไผ่ลู่ลมมันก็คล้ายกันนั่นแหละสำหรับ skin นี้นะครับถ้าสมมุติว่าในเพื่อนร่วมทีมเราเนี่ยมีใครที่มี skin นี้เนี่ยเวลาเราเข้าไปใน map เนี่ยก็จะเป็นท่าเดินแบบนี้นะครับทุกคนซึ่งจะเห็นได้แค่คนเดียวนะครับแต่ว่าคนเพื่อนร่วมทีมเนี่ยก็จะเห็นเขาแค่คนเดียวอ่ะเออก็จะเห็นเขาแค่คนเดียวนะครับ อ่าเขาก็จะโชว์ตัวเลยนะครับถ้าสมมติว่าเพื่อนในทีมเราเนี่ยมี skin นี้นะก่อนหน้านี้มันเป็นรถใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าใครมี skin นี้เนี่ยมันก็จะเป็นท่าเดินแบบนี้เลยนะครับผมบอกเลยว่าเท่จัดครับเฉิดฉายทุกคนเออผมบอกว่าเฉิดฉายจัดโอเคครับสำหรับใครที่อยากจัด skin เนี่ยก็มันจะมีให้ฟรีมันให้ฟรีนะครับมันให้ฟรีด้วยนะมีให้ฟรีแต่ว่าทุกคนต้องไปทำ quest นะครับโอเคนี่เรามาดู skin ดีกว่านะครับอันนี้ก็เป็นถุงมือนะครับแล้วก็ดาบนะซึ่งดาบเนี่ยก็สามารถสลักชื่อเราได้เลยนะชื่อในเกมของเราเลยนะครับอืมมันจะมีถุงมือสีขาวแล้วก็สีดำนะครับทุกคนชุดก็มีชุดทองกับชุดขาวนะครับไปรูลุมอันนี้ก็เป็น skin เอ เอ็กซ์ นะครับทุกคน ก็โคตรเท่โคตรสวยนะทุกคนนะ ก็ดึงขลังดูลูกในรังเพลิงอันนี้ก็เป็น อาร์ พี เค นะครับ skin ของเขาเนี่ยก็ดูในรังเพลิงเหมือนกันนะอืมเห็นปะ นี่เห็นไหมดึงแล้วก็ตบแล้วก็ดันเข้าไปอันนี้ก็เป็นวิกตอร์นะครับวิกตอร์ วิกตอร์เก้ามมนะครับนี่ก็สวยนะครับ skin ของเขาเนี่ยอันนี้ก็เป็น วี เอส นะครับเป็น วี เอส อันนี้ก็ เอ็ม หนึ่ง นะครับซึ่งมันจะมีไผ่ทองกับไผ่ลู่ลมนะครับมันจะมีทั้งสองแบบ ไผ่ทองเนี่ยก็จะเป็นสีดำลายทองนะไผ่ลู่ลมเนี่ยก็จะเป็นสีขาวล้วนเลย นี่ก็ประมาณนี้นะครับอันอื่นก็เป็นอุปกรณ์เสริมนะครับ อ่าก็มีสเปรย์มีอาร์มนะครับเยอะแยะมากมายนะครับทุกคน ก็ อ่ามีสเปรย์ด้วยเห็นไหมนี่สเปรย์ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับอันนี้นะครับนี่ก็เป็นอุปกรณ์เสริมต่างๆนะครับ ทุกคนก็ใครที่อยากจะจัดเนี่ยก็สามารถได้ฟรีนะทุกคนนะแต่ทุกคนต้องไปทำภารกิจตามนี้นะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันว่าต้องทำภารกิจยังไงนะครับก็สำหรับใครสายฟรีนะครับเราก็เข้ามาตรงอีเวนต์นะครับอ่านี่เราเข้ามาตรงนี้เลยจะได้ทั้งเสื้อแล้วก็ได้ทั้งบัตรลุ้น skin ไพเหมันนะครับทุกคนก็ต้องทำภารกิจตามนั้นเลยนะแล้วก็รับคะแนนนะครับจะได้ประมาณยี่สิบอันนะทุกคนนะอ่าได้ยี่สิบอันยี่สิบครั้งป่ะเออยี่สิบครั้งนะเห็นที่เขาเขียนกันแต่ว่าผมว่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับก็ทำ quest ตามนี้เลยนะก็จะได้รับนะครับโอเคสำหรับคลิปวันนี้นะครับก็เป็นคลิปตอนนี้เนี่ยหลายคนน่าจะรู้นะครับอีเวนต์ใหม่ที่เข้ามาก็คือโหมดคู่หูดูโอนะครับในดูโอใน Northric map หิมะนั่นเองนะครับก็คือว่าการันตีของแดงสองชิ้นเลยนะครับเมื่อก่อนหน้านี้มันจะเป็นลุยเดี่ยวใช่ไหมครับก็ของแดงแค่ชิ้นเดียวแต่สำหรับรอบนี้นะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนถึงยี่สิบห้าพฤษภาเนี่ยก็จะเป็น อ่า Duo to Gold นะครับก็คือของแดงสองชิ้นเลยนะครับใน AirDrop การันตีนะครับผมก็สามารถหาเพื่อนเนี่ยมาเล่นกันได้นะและคลิปในวันนี้เนี่ยผมก็จะไปเล่น map Duo ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับว่าของแดงเนี่ยมันมีสองชิ้นจริงหรือเปล่านะครับซึ่ง map ที่เป็นดูโอเนี่ยก็จะเป็นแค่ Northric เท่านั้นนะครับทุกคนไม่มี map อื่นนะครับได้แค่ map เดียวนะครับผมก็ในหนึ่ง map เนี่ยมีกี่ตี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะถ้าใครรู้ก็ช่วยบอกหน่อยเห็นไหมครับเนี่ยคนเขาก็หาตี้เล่นเยอะเหมือนกันนะดูโอเนี่ยส่วนมาก Knight เนี่ยก็จะเยอะนะครับหนูก็เยอะเหมือนกันทุกคน <laughs> หนูก็เยอะเหมือนกันอีเวนต์นี้ก็มีถึงยี่สิบห้าพฤษภานะครับทุกคนก็เล่นได้ยาวๆเลยนะแต่ว่าค่าเข้าเนี่ยแปดหมื่นเซตแปดหมื่นค่าเข้าสามหมื่นห้าพันนะครับทุกคนโอ้โหราคาโคตรสุดใครสนใจอยากไปเล่นก็พาเพื่อนไปเล่นกันได้นะแต่คลิปวันนี้เนี่ยผมก็จะไปเล่นนะครับไปกับน้องโอมนะครับผมผมบอกเลยว่าเราจะไปเป็นหนูเท่านั้นนะทุกคนนะแต่น่าจะเจอในหลายเกมอยู่เลยมั้งหรือไม่เจอเลยก็ได้ซึ่งคลิปวันนี้เนี่ยก็จะเป็นคลิปจาก live stream ผมนะครับทุกคนโอเคครับไม่พูดเยอะเราไปดูความมันใน map Duo กันดีกว่านะครับทุกคนไปกันรับชมกันเลยนะครับทุกคน let's go เราจะไปโหมดดูโอกันทุกคน Duo to go ยิ่งเยายิ่งร้อย <laughs>
ยิ่งเล่นยิ่งจน ยิ่งเล่นยิ่งเครียด
เฮ้ยบอทอาเลิศคนนั่นนะ
เลยคน
ลองวิ่งขว้า
นะ ตายบิ๊กตายตายตาย
สวยอย่างเลยคนหนึ่ง
เอออย่าเลิกคน ตายตายตาย
อ๋อ สวย เนี่ยไฮดรอปกำลังมาแล้วโอ้อยู่ตรงนู้นนะผม
ตรงไหนตรงไหนมากมากมากเดี๋ยวผมพอพออันนี้ก็
นู่น ที่จุด ขอบแม่ฝั่งนู้นที่จอดรถ
ได้ได้ได้ไอ้ดับใช่ไหม
มันไฮดรอป
เอาเอาเอ็มร้อยสิบไปเดียวซื้อไปเลย เอาไว้หยิบไม่ได้หยิบอันนี้ไม่ได้กระสุน กระสุนเกิดยีตี้แต่บอสวะข้างหน้านี่ใครนี่
บอทบอท
โอ้ยเยี่ยบอส ป่วย
ประมาณแปดแปดเก้าทีมได้มั้งแมปเนี่ยหมดเนี่ย ที่พี่รู้นะเห็นดีก็บอกกันนะพี่ยังไม่ชัวร์
เดี๋ยวเราแบ่งกันคนชิ้นนะเต้นห้องแดง
ได้
บัตรเจี๊ยบ
เดี๋ยวเราไปอยู่แถวๆมันก่อนว่าเดี๋ยวมันพอเราเปิดมันจะมาซุ่มไปอ่ะ
ได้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  บัตรบัตรบัตร
เฮ้ยเวียนคนวิ่งอยู่บนเทือกต้านวะ
ดักเส้นนี้ก็ได้กัน
มีคนกำลังมา
มาร์กได้ไหม
เออเดี๋ยวพี่มาร์กไอ้นี่นี่อยู่ขอบสันเข้านี่เลย
ในไหม
ไม่รู้ปืนยาวๆหรือไม่รู้ว่า เอ็ม เค หรือว่า เอ็ม หนึ่งตรงสันเข้าเมื่อกี้ โอ้มีคนตัดออก
แล้วเราโลเท่านี้เต้น
โอเค
ตีมิก
ฮะ
กำลังมีคนมา กำลังเรา ล่างบนอ้วนตัวนั้นมาแล้ว ในกันมันไม่รู้เมื่อกี้ไป
โอเคโอเค
อยู่กำลังเต้นเลยอยู่โซนเต้นเต้นเลย โซนประมาณนี้อยู่ ยิงกันแล้ว
เนี่ยมีที่ไม่มา
มาแล้วบนเขาเต้นบนเขา เข้าที่เรามา
โอเคโอเค
ตายอยู่ไหม
สวยระวังตัว พี เค นะ ตัว พี เค อยู่ที่จอดรถเลย
ตายไปมิก
สวย
เป็นแหล่ดรอปดิ มึงโกไหมเห็นไหม
มันมันมันเปิดอยู่มันดับวีอยู่
เตินเปิดเตินเก็บของแดงมาหนึ่งเขา ดาว
เข้าไหนวะ
หมดเลย ตาย เฮ้ยฮะ เฮ้ยตัวนี้ตัวนี้ปากผม ตัวนี้ตัวนี้อยู่ล่างรถล่างรถ ตัวเดียวตัวเดียว เฮ้ยพี่บิ๊กเฮ้ย
อุ้ยลังยิงลังยิงมา
สมุกสมุก
ไม่มีตะโมก
ที่บ้านแล้ว ไม่มีล่างไม่มีเต้นไปยิงเต้นเรา
มามันยิงมามันยิงมา เอออะ
โอ้ไอ้เหี้ย เสียดายพี่ที่บ้านแล้ว
เดี๋ยวเอ้ย
ไอ้มีสมุกเสียดาย
โอเอเจ
โอ้มันหนังแล้วล่าง มันหนังล่างข้างล่างนี่ ไปปื้ออ่านิดเดียวเต้นอย่าไปยิงจะอู้ทบ แล้วตรงนี้ตายแล้วนี่เต้น
นี่อันนี้เอเจตัวตัวที่น้องยิงนกมันเข้ามา
มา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 บนเข้าผมยิงตายแล้ว ผมสามโมงแล้ว
เนี่ยมี มีเอเจมาอีกตัวของเรา
กี่ตัวแล้ว
นี่นะครับหากทุกคนไปเล่นดูโอนะครับก็จะได้ quest ภารกิจกุญแจผีนะครับแล้วก็เซตบัตรพื้นที่ต้องห้ามนะครับนี่ครับ quest ที่สามารถไปลุ้นภัยเหมันได้นะครับ ทุกคนอ่าเราก็ได้ทั้งชุดทั้งเสื้อนะครับ เพียงแค่คนดูไปเล่นตาม quest ที่เขาต้องการนะครับ ก็ได้เท่านี้เลยนะทุกคนนะแล้วก็สามารถเอาไปลุ้นได้เลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูเกมต่อไปกันเลยดีกว่านะครับทุกคนไปเลย
ไม่ไม่ เต้นกับผมยิงตายแล้วตัวนั้น
ไป คู่หูดูโอ ฟังไม่รู้เรื่องเลยนี่ <laughs> อ่ะผมพูดพูดกลางบ้างพูดใต้บ้างครับพอดีเป็นคนใต้ทั้งสองคน เฮ้ยเราเกิดตรงนี้เราอมตรงที่น้องเล่นในเกมดีแล้วอะ
มันตรงนี้มีเกิดข้างหน้าเราตรงนี้มีเกิด มีตัวไปมิก
ยิงมาจากไหนอยู่ แป๊บแป๊บปีนเลย
เป็นไปมิก
เฮ้ยเพื่อนมันบินเหรอ
ไปมิก
ไอ้เหี้ยอยู่ตรงเอ่อตรงกระท่อมมันกระท่อมมันอม
แล้วกระตมแต่ไม่เห็นปุ่น
อยู่อยู่ในกระท่อมเลย
โอ้ปิด ปิดแค่ปิดยังไง
เออ
ทางเรา
ไม่รู้หมวกดำมาไม่รู้ สวย ลีลีลีกระจน
จำจุดเกิดได้แล้วเลยจำจุดเกิดได้แล้ว
เออมันเราเริ่มจำจุดได้แล้ว
เดี๋ยวตรงนี้ตรงนั้นเราเกิดตรงนี้แล้วตรงนี้ก็เกิดจริงไงเกิดแล้ว
มัน
ที่เราไม่ได้รู้ทำไมได้ในวันนั้น
ตอนนี้รวมเราเป็นจ้องตี้ ตรงนี้
โอเค เอาไปมิก
คนคน
ตัวนะ มันดัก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 มันเอาขยับจุดส่วนนี้ อยู่ตรงนั้นแหละ ตัวนั้นมันหนึ่งเนิน
วิ่งบ้านนาวีไปเลย ตาย
ตัวลงนะ
อ่าผีตัวแดงนะ
เดี๋ยวปั๊มเลย อ่าเติมเติมบองนะ
หักไปหนึ่ง
เดี๋ยวไปช่วย
หักหักแค่แค่
ตัวเลยป้าไป
เราอยู่แถวนี้ก่อนนะ อุ้ยไอ้ดอบการันตี
นั่นแหละต้องไปเล่นแอร์ดรอปการันตีเติ้ล มา วิ่งไปดักก่อนเติ้ลจะได้เออขนาดผมไหนเติ้ล
ได้วะ ตาย
ไม่ใช่ในว่า
สุกในสุกใน
ใน ผมนะผมเป็นที่ ไอ้เหี้ยผมมันมันหนอผมตายผมไปเที่ยวนอนอยู่
สวยเนาะ
ตรงเนี้ยเติ้ล ตอนดักแล้วผมมุมดักผม ข้างหลังนั้นแหละแต่ระวังตัว อย่างดีเนี่ยพี่มิกเดินฟัง เนี่ยมีตัวนึงอย่างต่ำ
อ๋อมันยังไม่ลงเหรอนี่มันเพิ่งลงใช่ไหมเนี่ย
มันเบิ่งลงอ่ะเบิ่งลง ไปสิบวิ สองนาที กระเป๋าตัวเองให้ลงนะพี่มิก
อ่าพี่แก้ได้พี่แก้ได้
นั่นกดเปิดออกมาผมนะตรงนี้นะผมโหลดตรงนี้เดี๋ยวผมปาสมุกให้
ได้ได้
ไม่นานนัดโตนาทีอุบาทแล้ว
เอ้ย <laughs> น่าจิบไปอุ้ยเหี้ยมีคนปาไฟกลางบี
เช็คไอ้นี่ อาติรถดิปาไปครั้งนึง
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วหน้าบี มีปลาก้าไก่ลอกกว่ากัน
กับบอสนี่ คนมาข้างหน้าตัวนี้
มันมันมีคนอยู่ปีปลาก้าไก่ไว้กันนั้นนึง เสียเอ้ย
เปิดได้แล้วไปไม่ไปเปิด
เฮ้ยเหี้ยผม คนมา เหี้ยผมซอยต้องงั้นน้องอุ้ยเหี้ยซอยอยู่ไหนเปล่า
ใช่ไหม
ซอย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 บีอยู่ไหนเปล่าบีได้ไปอันนึงมันเก็บกล้องอยู่ ข้างล่างกำลังมา เฮีย เสียดายจัง ห้องแดงอยู่ในป่าบีบีไม่รู้มันเอาไปแล้วยัง
เอาไปแล้ว
ลองเล่นในตัวเนี้ย
ไปแล้วตัน
เฮีย
อ่ะมันทอดไปแล้วของเด้ง ยัดแหมยัด เจ็บเจ็บเจ็บตายเจ็บตาย
เนี่ยมันไปมันมันมันเป็นหนังเอกมันตรงนั้นไอ้โมดียิงปีนั่นตรงนี้นาโนกันเออมันวัวเออวัวข้าวกันอยู่ต่างท้องคนเลยอ่ะพอ
เราหนังไอ้ตรงนี้มาหนังไอ้ตรงนั้นอุบาทกว่านี้ตามนี้
เออไอ้ยา อ้วนหล่ออยู่เลย ไอ้เล่นแปดหมื่นใช่ไหม
อะไรอะไร
หรือว่าน้องอีเล่นในนี่เกมมั้ย
ไม่กันนะจนนักอุ้ย
โอ้ยโอ้ยเหี้ยจะไหน นี่มาจากข้างหน้าติดรอยรอยอ่ะอ้ว
ไม่เห็นล็อก มาได้ใส่ในไม่เห็นล็อกเดิน
ไอ้เหี้ยอยู่บนเนินเลยนี่วะ
ไม่เห็นล็อกเอาตรง ผมยังไม่เห็นมันเลยนี่โอ้โห
เออ
หนังแอบอยู่ ไม่เห็นล็อกไม่เห็นเลย เก็บเสียง หนังมิงกันหมด
เฮ้ย
โอ้ยเหี้ย
ว่ามันยิงมันยิงแปลกๆว่ะโอมไอตัวเนี้ย
แต่
มาเลยในไล่บีมาเลยในไล่บี
เร็วเร็วเลย
อะไรมันปาระเบิดใช่ปะต้องรักปักมันยิง อันนี้มันปาระเบิดละ เดี๋ยวอะไรเดี๋ยวเดี๋ยว อ่านั่นอันนั้นบีโดนระเบิดแต่มันยิงตะลุอะ ก็โอเคครับทุกคนก็ได้มาชิ้นเดียวนะครับอีกชิ้นหนึ่งเนี่ยเก็บไม่ได้นะตัวที่ยิงผมหรือปาระเบิดใส่ผมเนี่ยก็มาเก็บทันนะครับสงสัยเขาน่าจะมี
เดี๋ยวนะ นั่นไม่มีกว่านั้นเราไปมิก
save สี่นะครับถ้ามี save หกเนี่ยเขาคงเก็บไม่ได้นะครับเพราะว่า
ใส่แล้วกูถึงกันว่าสกูมันก็ปลาไปที
ถ้ายังไงก็ตามนะครับก็เสียดายนะครับน้องโอมเป็นคนเปิดแต่น้องโอมก็ไม่ได้นะครับสุดท้ายก็ต้องขอบคุณน้องนะครับที่ให้คอนเทนต์นี้สำหรับพี่นะยอมเสียสละเพื่อให้ผมได้คลิปนี้นะครับต้องขอบคุณน้องโอมจริงๆนะโอเคครับสำหรับใครที่ต้องการอยากจะไปเล่นโหมด Duo to Gold เนี่ยก็สามารถไปเล่นได้นะแต่ตอนนี้เนี่ย Knight เริ่มเยอะแล้วนะครับก็ต้องเดินระวังหน่อยนะเดินเดินระวังวูบนะครับทุกคนผมผมบอกเลยว่า
ยิง สกู สกูไปปลาไปเลย ยิงทุกตัว ไม่ได้ตอน ไปมาอุ้ม คนไหนกันเละ แต่ทำมันง่ายๆเลย ยิงปลา
Knight เนี่ยโคตรเยอะครับแบบนี้ตอนนี้ก็โคตรเดือดนะครับยิงง่ายสำหรับใครที่ต้องการที่จะไปลุ้น
ไอ้ ได้กันเลยนะ
skin ไผ่เหมันนะครับก็ต้องไปทำ
ว่าเดี๋ยวมันเป็นเนี่ยแต่ตีตัวเป็นไง
quest ทำภารกิจนะครับไม่จำเป็นว่าต้องเล่นแบบดูโอนะครับเล่นแบบไหนก็ได้นะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงไปแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบเลยนะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับในคลิปเนี่ยภาษาใต้ซะส่วนมากก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมต้องขออภัยจริงๆนะเพราะว่าเป็นคลิปมาจากไลฟ์ผมนะเดี๋ยวผมจะนำไปปรับปรุงนะครับโอเคครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้จบไปแล้วขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับทุกคนบ๊ายบายครับจุ๊บๆทุกคน
ปลามันเยอะ ตัวดีตัว ตัวดีห้องก็ เป็น ยิงเป็นก็ เสียยากของแรงทำไม ไอ้ทีมนี้กว่า เอ๊ะอย่างเงี้ยมองไม่รถเลยเลย